สวัสดีครับ Fox Life Special ครับ วันนี้นะครับมางานเปิดตัวนะครับ จี เอ ซี Aion Y Plus นะครับแหมเรียกได้ว่ารถไฟฟ้า crossover จากประเทศจีนนะครับอีกแบรนด์หนึ่งที่มาเปิดแบรนด์ใหม่นะครับในเมืองไทยบอกได้เลยว่าคึกคักน่าดูเลยที่ไอคอนสยามนะครับแหมเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยเลยว่าแฟนๆที่ติดตามนะครับแล้วก็อยากรู้ข้อมูลของตัว จี เอ ซี Aion Y Plus เนี่ยวันนี้เนี่ยผมเจาะข้อมูลมาแบบเรียกได้ว่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะเปิดตัวกันอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวรถที่นำเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยสเปคหน้าตาเป็นยังไงนะครับคร่าวๆก่อนแล้วก็ในเรื่องของออปชันต่างๆตามมาเลยครับ พามาดูแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับที่บรรยากาศที่ไอคอนสยามนะฮะนี่คือนะครับตัวจริงนะครับของ จี เอ ซี Aion Y Plus นะครับแบรนด์น้องใหม่นะครับจากรถไฟฟ้าประเทศจีนนะครับที่ นำมาขายในบ้านเรานะครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ จี เอ ซี นั่นก็คือบริษัทนะครับที่เป็นตัวย่อมาจากกวางโจวออโตโมบิลกรุ๊ปนะฮะก็คือเป็นบริษัทนะครับที่เรียกได้ว่าหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของรถไฟฟ้าประเทศจีนเลยนะครับตั้งเป้าไว้นะครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า เขาจะขายรถให้ได้หนึ่งล้านคันนะครับแล้วก็รวมไปถึงปี สองพันสามสิบ ครับเขาตั้งเป้าไว้ที่ สาม ล้านคันได้เซ็นสัญญานะครับกับบริษัท Go Integrate นะครับมูลค่ากว่า หกพันสี่ร้อย ล้านบาทที่จะลงทุนในประเทศไทยนะครับในอนาคตบอกได้เลยว่าเราคงจะได้เห็นนะครับการลงทุนของบริษัทจีนที่จะมาลงทุนนะครับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับเพื่อส่งออกตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสน คันต่อปีเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าบริษัทนี้นะครับน่าจับตามองมากครับเห็นว่ากันว่านี่ไม่ธรรมดาอ่ะมาดูกันเรื่อง detail กันเลยดีกว่าครับนี่ครับ จี เอ ซี Aion Y Plus นะครับรุ่นที่จะมาจำหน่ายในบ้านเราจะมี สอง รุ่นด้วยกันเป็นรุ่น Standard แล้วก็รุ่น Top นะฮะแพลตฟอร์มเขาเนี่ย ก็จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวทั้ง สอง เวอร์ชันนะครับ ที่ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ Single Speed นะฮะช่วงล่างนะครับเท่าที่ผมศึกษามาก็น่าจะเป็น MacPherson Strut หน้าหลังเป็นแบบ Torsion Beam มันก็เป็นสมัยนิยมของรถไฟฟ้าจีนแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ เรามาดูด้านนะครับรูปลักษณ์นะครับรูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปทรงแบบ crossover ผมว่าดูอารมณ์เหมือน เอ็ม พี วี เหมือนกันนะฮะจะดูแนวแบบ ทรงเหมือนคล้ายๆ เอ็ม พี วี นะฮะโดดเด่นมากๆเลยก็คือด้านหน้านะครับออกแบบดวงโคมไฟเนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นเตะตามากนะครับเหมือนปีกนางฟ้านะพอเปิดไฟ แอล อี ดี มาก็จะเป็นแฉกออกมาเป็นเส้น Daylight ที่สวยงามนะครับแล้วส่วนไฟหน้าเนี่ยดูก็รู้แล้วครับว่าเป็นไฟ แอล อี ดี สวยนะครับด้านหน้านะครับการออกแบบเป็นลู่ลมแล้วก็ลดแรงต้านอากาศส่วนด้านล่างก็จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ที่เราเห็นอยู่แล้วก็มีช่องลมไว้ดักอากาศไปเป่านะครับในเรื่องของ ventilate ในเรื่องของพวกแบตเตอรี่นะครับ แหมต่อกันเลยครับ ด้านหน้าเราจะเห็นว่า overhang สั้นมากนะครับ เป็นรถที่ออกแบบมา เพื่อขยายฐานล้อให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ฐานล้อครับมีความยาวอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ เรียกได้ว่ายาวที่สุดใน segment แล้วนะฮะ น่าจะนั่งสบายมากๆเลยทีเดียว มุมมองทางนะครับด้านท้ายนะครับ การออกแบบเนี่ยทำให้นึกถึงอารมณ์ มีกลิ่นอายของ bmw ไอ เอ็กซ์ อยู่เล็กๆนะฮะ ในช่วงของเสา C นะครับที่บีบลงมาตรงนี้มีความ นะฮะได้แรงบันดาลใจมาแน่นอน <laughs> อ่าแต่ด้านท้ายครับก็นะฮะดูก็สวยงามครับตามสไตล์นะครับ เดี๋ยวนี้รถจีนเนี่ยดีไซน์เนี่ยจะนิยมเป็นแบบนี้มากเลย light bar เนี่ยอารมณ์ light bar มาเต็มเลยนะฮะสวยนะครับ กันชนก็ออกแบบแบบเนี่ยฮะเน้นแนวล้ำยุคล้ำสมัยนะครับ แล้วก็มี เส้นสายที่ดูล้ำอนาคต ประมาณนั้นนะฮะ โป่งนะฮะจะมีความใกล้เคียงในการออกแบบนะครับ เหมือน Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะที่จะเป็น geometric แบบ หกเหลี่ยมนะฮะแล้วก็จะมีตัดตรงด้านท้าย มีอารมณ์คล้ายๆกันเลย มาดูนะครับโป่งหน้านะครับเนี่ยอย่างที่บอกครับ รูปทรงนะฮะจะดูเป็นเขาเรียกว่าดูเป็น cubic มากๆนะฮะก็จะดูมีความโดดเด่นตรงนี้ แล้วก็เป็นสีคนละสีกับตัวรถนะฮะก็จะ paint เป็นสี เหมือนบรอนซ์ขึ้นมานะฮะล้อแม็กนี่ดูขนาดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับไซส์นี่น่าจะประมาณอ๋อสิบเจ็ด นิ้วครับเห็นแล้วครับสองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า สิบเจ็ด นะฮะยางนี่น่าจะเป็นของจีนนะครับยางเฉาหยางนะฮะโอ้โหทุกอย่างนี่จีนหมดเลยขนาดยางนี่ก็คือจีนหมดนะครับ แล้วก็ เป็นดิสเบรกหน้าพร้อม ช่องมีครีบระบายความร้อนนะครับ หน้าเป็นแบบ เนี่ยครับสอง pot นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ หลัง Torsion Beam โอเค เอ่อเห็นบอกว่ารุ่นที่จำหน่ายนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่น standard นะครับ ได้ข้อมูลมาจากน้องเซลล์นะฮะ ว่ากันว่า จะได้กล้อง สามหกศูนย์ ด้วยนะครับ แต่ขอดูด้านท้ายนิดนึงครับ เบรกหลังนะครับ จะเป็นแบบ single pot นะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง อ่า เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ แล้วก็ นะครับ เบรกหลัง อุ้ยดูคาลิเปอร์หลังนี่ดูค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะ อืม โอเคนะครับ หลังก็เป็นแบบ torsion beam ส่วนของประตูครับ แหมทำเท่นะฮะ อารมณ์ประตูนี้คือว่าพอ unlock ปุ๊บเนี่ยมันก็คงจะ pop up ออกมา เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า เนี่ยแล้วก็เป็นก้านให้เราได้เปิดอ่าประมาณนี้ เออ ก็ได้กิมมิกดีครับ อ่า มาดูภายในกันดีกว่านะครับ อ่า หน้าจอครับ สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ touch screen มีขนาดใหญ่มากนะครับ ก็ถือว่า น่าเล่นมากๆนะครับ แล้วก็เท่าที่รู้ข้อมูลมานะครับ ตัวรถเนี่ยสามารถปรับ ambient light ได้ทั้งหมดนะครับ ประมาณ สามสิบสอง เฉดสีเลยนะฮะแหมก็ถือว่าว้าวใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ ระบบต่างๆ ก็เขาเรียกว่าดูแล้วไม่ค่อย lag นะฮะ ก็ดูไว แล้วก็ส่วนโหมดการขับขี่ตอนนี้ก็มารู้แล้วนะฮะ ก็เท่าที่ดูแล้วหลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม โหมด Sport Normal Eco นะฮะ ส่วนหน้าจอครับ Digital Instrument Cluster ของคนขับนะครับ มีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ถือว่าครบครัน พวงมาลัยก็ ดีไซน์ได้สวยดีนะครับเป็นแบบสามก้านเอ๊ะรูปทรงตัวนี้ดู ทำให้นึกถึงอะไรเอ่ยเหมือนพวงมาลัย mercedes-benz เหมือนกันนะ เอ MG ตัวก่อนหน้าที่จะเป็นรุ่นใหม่นะครับเออเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของตัวเองนิดนึงนะครับในส่วนของ Airbag จับได้กระชับมือดีครับคันเกียร์อยู่ทางขวามือนี่ครับเหมือนเบนซ์เลยนะครับ เข้าเกียร์นะครับกระดกไปมาเป็นก้านเกียร์นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับรวมไปถึงควบคุมที่ปัดน้ำฝน แผงคอนโซลกลางนะครับยกสูงผมว่า อำนวยความสะดวกดีมากเลยนะตรงนี้น่าจะเป็น wireless charger นะครับมีขนาดใหญ่พอสมควรแล้วก็มีที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเรียกว่าดีครบครันนะฮะ armrest ถือว่าดีขนาดใหญ่มากนะครับเป็นช่องเก็บของได้ด้วยแม่ชอบจริงเลยเปิดระดับไหนก็ได้ออกแบบถูกต้องแล้วนะฮะส่วนเบาะนั่งครับนั่งได้สบายมากแล้วก็เท่าที่ผมปรับอยู่นี้นะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับว่ากันว่ารุ่น standard เนี่ยจะได้เบาะไฟฟ้าสำหรับคนขับ นะครับส่วนคนนั่งหน้าจะเป็นแบบปรับ manual แต่ถ้าตัวท็อปเนี่ยว่ากันว่าล้วงความลับตับแตกมาแล้วจากน้องเซลเห็นบอกว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่ด้วยนะครับแหมน่าสนใจนะฮะก็นั่งได้สบายมาก เป็นรถสไตล์ crossover นะครับแบบนี้เนี่ย headroom คุณสังเกตดูครับโอ้โห สามกำปั้นน่ะเรียกว่างั้นเลยดีกว่าหนึ่ง สอง สามโล่งมากนะครับ เรียกว่าคนที่อยากได้รถ ใช้งานครอบครัวคันใหญ่ๆเนี่ยผมว่า เฮ้ย จี เอ ซี Aion Y Plus นี่มาแรงแน่ๆเดี๋ยวขอลองขับนะครับถ้ามีโอกาสได้ขับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีว่าในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยอารมณ์การขับขี่เนี่ย มันน่าสนใจขนาดไหน มาดูภายในครับนั่งได้สบายมากๆเลยนะครับกับฐานล้อที่ยาวถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ไม่ต้องสืบเลยครับว่ามันจะนั่งสบายไหมนะครับ legroom เหลืออย่างเพียบเลยครับดูดิครับสามกำปั้นนะฮะ headroom ครับ โอ้โหสองกำปั้นนะฮะสบายๆ เบาะนุ่มนั่งสบาย สไตล์รถจีนนะฮะทุกอย่างออกแบบมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยอย่างแท้จริงเข้ามาดูเลยครับมีแอร์หลังด้วยนะครับ นี่มีแอร์หลังเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี ยู เอส บี เอ นะครับหนึ่งตำแหน่งพร้อมแอร์หลัง นะครับแล้วก็เบาะนี่พับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ส่วน Panoramic Glass Roof นี่เห็นเขาว่ากันว่านะครับพื้นที่มีขนาดใหญ่ถึงสองตารางเมตรเรียกได้ว่าเต็มบานเต็มอิ่มเลยเริ่มเทิม โอเคเลยนะฮะตามดูด้านหลังครับ ฝาท้ายไม่ไฟฟ้านะ ฝาท้ายกลไกปกติ ที่จุสัมภาระท้ายก็ดูกะด้วยสายตาเอาก่อนแล้วกันนะฮะตอนนี้ข้อข้อมูลตัวเลขนี้ยังไม่ได้มาเท่าไหร่นะครับก็เรียกได้ว่าจุของได้ค่อนข้างเต็มที่เลยนะฮะเบาะหลังถ้าพับไปได้อีกในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบเนี่ยบอกได้เลยว่าพับไปปุ๊บเนี่ยก็เท่าที่ก็ดู demonstration ทางฝั่งนู้นนะสามารถเอาเตียงลมนะฮะยัดเข้าไปได้เลยสบายๆนะครับส่วนตรงนี้มีอะไรบ้างอ๋อก็เป็นที่เก็บยางอะไหล่ จะแตกต่างจากค่ายอื่นนะ ค่ายนี้ยังให้ยางอะไหล่อยู่นะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ first aid อะไรต่างๆ ในการที่จะเนี่ยฮะอ๋อมีแม่แรงให้ด้วยนะ พร้อมใช้นะครับ รูปทรงก็จะเป็นแนวพวกรถนะครับ crossover รูปร่างก็มีขนาดก็เรียกว่ายังไงดี ถือว่าอยู่ใน segment ที่ segment เดียวกับพวก Atto สามเหรอครับ มาดูครับ โอ้โหเขามีการจัด display นะครับ ได้หลากหลายมากนะครับ อย่างคันนี้นะฮะทำให้เห็นเลยว่าตัวรถเนี่ยทำได้หลากหลายกิจกรรมจริงๆแหมเรียกว่าเท่จริงๆนะฮะ ดูดิครับ มีการนะครับจัดเอาตัวโปรเจคเตอร์นะครับขนาดเล็กนะฮะ ยิงเข้าห้องโดยสารนะครับ แล้วก็มีตัวสกรีนนะครับที่สามารถเขาเรียกว่าพับเก็บได้นะแหมเรียกว่าสามารถมี theater on wheels ได้แบบโอ้โห สร้างสรรค์มากนะฮะนี่ฮะตัวโปรเจคเตอร์นี่ผมว่าก็ หลายคนคงเห็นหน้าตาคุ้นๆนะ เยอะแยะนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะ เราไล่มาดูครับเขามีการ set up นะครับ บอกให้เห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็น รถยนต์ที่เคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยขับคุณไปไหนเนี่ยคุณสามารถมี กิจกรรมสนุกๆกับครอบครัวได้หมดเลย อันนี้เป็นเตียงลมนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น accessory ของทาง จี เอ ซี แบบ Official หรือเปล่านี่ฮะดีมากเลย แล้วก็มีตัวสกรีนนะครับโปรเจคเตอร์ที่สามารถพับเก็บได้นะครับ แล้วไปแขวนกับนั่นนะฮะที่เห็นเป็นขอเกี่ยวง่ายๆเลยกับที่ม่านบังแดด โอ้ผมว่าเจ๋งมาก แล้วตัวโปรเจคเตอร์นี่ก็เป็นแบบพกพาด้วยนะฮะ โอ้ยยี่ห้อ AION หมดเลยนี่ว่า นี่ไงโลโก้ก็ AION นะครับ โอ้โห ขายรถอย่างเดียวไม่พอ แม่งขาย accessory ด้วยโคตรฉลาด เชื่อโอ้ใช่เลย เตียงลมนี้ก็มีโลโก้นะครับของ AION เขาเลยครับ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ <laughs> เออคือของเขาเลยครับของเขาเลย มันเลยเข้าเบ้าเข้าบล็อกเป๊ะไปหมดเลยเห็นละ โอ้ตัวสกรีนพับได้นี่ก็น่าจะของเขานะครับ เฮ้ยผมว่าแม่งโคตรดีอ่ะ โอ้สุดยอด อ่ามาเจอแล้วครับว่าเขายังไงตัวนี้ก็เป็นแบบ เตียงลมนะฮะสูบลมเข้าไป อาจจะใช้ตัวเป่าลมไฟฟ้านะครับ ในการสูบลมเข้าไปอ๋ออย่าลืมนะเพราะรถคันนี้เนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับ จี เอ ซี ตัว Aion Y Plus เนี่ยมีระบบ วี ทู แอล ด้วยนะครับ ก็คือ Vehicle to Load นะฮะที่สามารถนะครับ ให้ตัวรถเนี่ยเป็น power bank นะฮะในการที่จะเชื่อมต่อปล่อยกระแสไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ด้วย โอ้ก็เรียกว่าครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้คันเดียวนะครับ ก็สามารถทำได้หลากหลายกิจกรรมนะครับ อย่างตรงนี้ก็มีdisplay ให้ดูนะฮะว่าตัวรถเนี่ย เอาไปง่ายๆออกเป็นเอาไปทำกิจกรรม outdoor ได้เลยแคมปิ้งได้สบายนะครับ เพราะว่ามันมีฟังก์ชัน vehicle to load ที่จะต่อเนี่ยครับนี่ฮะเตาปิ้งอะไรก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะ supply ไฟออกมาได้ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์นะฮะตามมาตรฐานที่ตอนนี้รถจีนเขามีกันอยู่นะครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่า เอานะจัดเต็มนะฮะรถจีนเนี่ยมาพร้อมความคุ้มค่าทุกอย่าง เดี๋ยววันนี้เรารู้กันนะครับว่าเปิดตัวแล้วราคาจะประมาณเท่าไหร่ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ขออัปเดตราคาเลยแล้วกันนะครับ พร้อมทำตลาดในเมืองไทยนะครับ ก็คือ Aion Y Plus แบ่งออกเป็น สอง รุ่น รุ่น สี่เก้าศูนย์ Elite นะครับ ในราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ได้แบตเตอรี่ที่มีความจุอยู่ประมาณ หกสิบสามจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกล สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่เรียกว่า Aion Y Plus นะครับ ในรุ่น ห้าห้าศูนย์ Ultra นะครับ รุ่น ห้าห้าศูนย์ Ultra นี้นะฮะ ก็จะวิ่งได้ไกลตามชื่อเขาเลยครับที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะฮะ แบตเตอรี่ครับมีความจุอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสาม นะครับ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็พร้อมทำตลาดบ้านเรานะครับ ในราคานะครับรุ่นนี้นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอ้ก็เรียกว่า ราคาไม่ถึงกับว่าว้าวมากนะ ราคาค่อนข้างถือว่า อ่าผมว่าน่าจะมีลุ้นน่ะก็เอาตรงๆเลยว่าก็ต้องดูกันนะครับว่ากระแสตอบรับ ลูกค้าในเมืองไทยบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ